วิ่งไปซ้ายตัวขาวตัวนึง
เฮ้ยตัวนี้มันกล่อง supply กระสุนเพียบเลย <laughs> ยิงสู้ได้ ตายหนึ่งตายหนึ่งเสื้อขาวตาย ตายหนึ่ง
โรนินโรนิน
สวยตายเอ้า
เอ้าโดนอะไรวะ
ชุบอยู่กัดแรกเมื่อกี้ไอ้นั่นตายแล้ว
โรนินโดนโรนินโรนินตายเหรอ
โรนินตายเออตายตายคู่เลย เฮ้ยโรนินยังไม่ตาย โอเคตาย
สวย
พี่ไปยัด
โอ้เข้าหัวอีก
ตรงไหนวะเว็บ
ข้างบนข้างบน
กูเจอแล้วพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
มันชุบมันชุบมันชุบไอ้ขาวเดี๋ยวเดี๋ยวกัดพี่อ้อม
ปิดระเบิดไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ชุบได้ปะ
ตายสอง
ชุบได้ครบละ
เดี๋ยวคนสุดท้ายละ
ครบแล้วมั้ย
ตายหมดแล้วไหมอ่ะพี่
อีกคนอีกคนอีกคนเดี๋ยวคนตีใหม่
เปลี่ยนปืน
เจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมาก
อยู่ข้างบนเหรอพี่
อ่า พี่ยัดอยู่ ตายหมดโอเค
เดี๋ยวโด เคยเคยเคย มันจะ restock ให้เราเปล่าวะพี่
ไม่ดีใช้แล้วใช้เลย มาเสพควันก่อนกลับบ้านเฮ้ยไอ้แก่นนั่นไม่ใช่ <laughs> ตายหมดเอาตายหมด <laughs> กัด
ตายหมด
เหรอ
กัด
ใช่เหรอพี่
<laughs> ตายหมด